สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกมี เรื่องเบาๆเกี่ยวกับ ไม่พ้น เรื่องของ ลุงพลป้าแตนนะคะ คุณนกยอมรับว่าตอนนี้กระแสของลุงพลป้าแตนนะคะโอ้โหกระแสแรงจริงๆนะคะ ข่าวช่องใหญ่ๆนะคะ ยังปักหลัก ทำข่าวลุงพลป้าแตนอยู่นะคะตอนนี้ทุกท่านก็ทราบแล้วใช่ไหมคะวันนี้วันที่31นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนเฝ้ารอคอยแต่แล้วศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะก็ได้เลื่อน คำพิจารณาออกไปนะคะศาลเลื่อนออกไปเป็นวันที่20ธันวาคมนะคะถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะคะ ทุกคนที่ต่างเฝ้ารออยู่เนาะก็เท่ากับ รอเกอร์เนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะพวกเรา ก็เฝ้าติดตาม ข่าวของลุงพลป้าแตนนะคะรอกันมา3 ปีแล้วนะคะจนถึงวันนี้นะคะ เมื่อมีศาล มีคำสั่ง เลื่อนคำพิจารณานะคะ เราก็ต้องเคารพในการตัดสินนะคะของศาลนะคะ ค่ะคุณนกคิดว่าทุกท่านก็คงทราบแล้วใช่ไหมคะว่าศาลเลื่อนพิจารณานะคะคดีของลุงพลป้าแตนนะคะ วันนี้คุณนกได้ติดตามคลิปของคุณณัฐีนะคะ ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะคะช่องยูทูบเบอร์ ค่อยบอกเจ้าแล้วซึ่งเป็นช่องที่ช่องใหญ่ช่องดังนะคะช่องของคุณณัฐีนะคะซึ่งคุณนกติดตามอยู่คุณนกเลยเข้าไปดู คลิปวิดีโอนะคะ ของคุณณัฐีอยู่ คลิปหนึ่งนะคะคลิปเป็นคลิปที่ ลุงพลเนาะใส่สูทเนาะโอ้วันนี้นะคะวันที่ ลุงพลใส่สูท ยังรอเลยสุดยอดเลย ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ลุงพลนี่ หล่อนี่เท่ากับ พระเอกหนังเลยนะคะพระเอกหนัง ใช้ได้เลยนะคะลุงพลนี่หล่อคมเข้มนะคะ ต้องยอมรับเลยคุณนกนี่เห็นแล้วโอ้โหใส่สูทนี่หล่อมากนะคะจริงแล้วผู้ชายทุกคนนะคะถ้าใส่สูทแล้วก็จะหล่อจะดูมีสง่าราศีทุกทุกคนทุกท่านเลยนะคะแต่ในกรณีของลุงพลนี่มัน ต้องยกให้เลยจริงผู้ชายคนนี้เนาะ ที่คุณนกแปลกใจก็คือเนาะ คุณนกกำลังพูดถึงว่าผู้ชายอ่ะถ้าลองใส่สูทแล้วมันก็จะดูเท่ดูหล่อดูสง่ามีราศีใช่ไหมคะ แต่ในกรณีของลุงพลเนี่ยทุกท่านก็ทราบนะคะที่ติดตามลุงพลมาตลอด3 ปีเต็มนะคะลุงพลเนี่ยเป็นผู้ชายที่ทำงานมาตลอดเลยนะคะพูดถึงว่าทำงานหนักไหมคุณนกในสายตาของคุณนกคุณนกคิดว่าลุงพลนี่ทำงานหนักนะคะทำงานตั้งแต่ไหนล่ะ ตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่จำปาดงเนาะ เริ่มโอ้ ก่อสร้างปู่ปาริจิตนี่ลุงพลก็ทำเนาะ ทำทุกๆอย่างจนถึงมาประจำปาดงอันนี้จะพูดถึงจำปาดงเลยนะคะจำปาดงนี่เริ่มเลยนะคะตั้งแต่ปรับหน้าดินนะคะ ปรับหน้าดินต้องใช้รถอะไรเนี่ยรถไถเนาะบ้านเรารถไถต้อง เกลี่ยดินปาดหน้าดินให้เรียบนะคะลุงพลก็ทำนะคะ เมื่อทำเสร็จเมื่อ นำท่านพญานาคนะคะปู่ปาริจิตมา ลุงพลก็ต้องมาปูพื้น ปูพื้นต้องมาก่ออิฐ ต้องมา โอ้โห ทำบ้านของ YouTube ทำบ้านของตัวเองต่อเติมบ้านของตัวเอง มุงหลังคา โอ้โหสุดยอดเลยผู้ชายคนนี้ ทำงานหนักมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่คุณนกติดตาม ไม่เพียงแต่คุณนกนะคะ บรรดา เหล่า FC เนาะ FC ที่ติดตามลุงพลป้าแตนนี่จะเห็นว่า ผู้ชายที่ชื่อยายพลนี่ทำงานหนักจริงๆและทำงานทุกวันไม่มีเหนื่อยไม่มีย่อท้อนะคะ ปกติแล้วผู้ชายนะคะไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงถ้าทำงานหนักๆออกแดดนะคะทุกท่านก็ทราบอยู่ใช่ไหมคะว่าเมืองไทยของเรา เป็น ประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีอากาศร้อนใช่ไหมคะ ลุงพลก็ ตากแดดตากลมนะคะทำงานหนักนะคะเพื่อจะพัฒนาพื้นที่เนี่ยค่ะในพื้นที่ในจำปาดงนะพื้นปู่ปาริจิตเนาะ เพื่อจะให้ มีความสมบูรณ์แบบแล้วจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดี perfect ว่างั้นเถอะลุงพลนี่ทำงานหนักนะคะไม่ใช่แต่ลุงพลนะคะบรรดา ช่องยูทูบเบอร์นะคะที่ติดตามลุงพลอยู่รายล้อมลุงพลนะเหมือนเป็นองครักษ์เหมือนเป็นทหาร <laughs> ซึ่งคอยช่วยเหลือลุงพลคอยปกป้องลุงพลตลอดเวลานะคะ ก็ช่วยกันทำงานเนาะแล้วลุงพลเคสนี้คุณนกจะหนักเน้นจะหนักไปทางลุงพลเนาะ จริงๆแล้วผู้ชายที่ทำงานหนักเนาะตากแดดตากลมเนาะแดดของเราร้อนอยู่แล้ว คุณนกแปลกใจตรงที่ว่า พอลุงพลออกงานนะ พอลุงพลออกงานน่ะ อย่างเช่น ใส่เสื้อ ที่ดูดีอ่ะ เสื้อที่ลุงพลออกงานแล้วก็ แล้วออก แล้วครั้งนี้ก็ใส่สูทใช่ไหมคะ ผู้ชายที่ทำงานหนักเนาะ เวลาออกงานเนี่ย ทำไมลุงพลเขา เวลาเขาแต่งตัวเนาะ ทำไมเขาแต่งตัวขึ้น และสังเกตไหมคะว่า ผู้ชายทำงานหนักแต่เวลาแต่งตัวแล้วหน้าลุงพลอ่ะ จะใสสะอาดเลยนะคะ ผ่องใส คือมีราศีอ่ะ คุณนกจะพูดยังไงอ่ะภาษาไทยอ่ะ คือหน้าดูดีอ่ะหน้ามันผ่องใสนะคะ หน้าผ่องใสถ้าคนมันอมทุกข์ใช่ไหมคะทำงานหนักอมทุกข์นี่ ต่อให้คุณแต่งสูทต่อให้คุณแต่งตัวดีอย่างไร ใบหน้านะคะใบหน้าดวงตามันก็จะบ่งบอกแต่คุณนกสังเกตดูนะคะคลิปนี้นะคุณลุงพลจะหน้าตาสดใส มีน้ำมีนวลมีสง่าราศีดวงตาของลุงพลจะมีรอยยิ้มรอยมีความสดใสนั่นแสดงว่า ภายในของลุงพลคือจิตใต้สำนึกของลุงพลความรู้สึก ของลุงพลนี่เป็นบุคคลที่เขามีความสุขเนาะ มีความสุข คนเรานี่ถ้ามีความสุขเนาะไม่มีความทุกข์เนี่ย มันจะแสดงออกทางใบหน้านะคะทางใบหน้าทางดวงตาที่ ต้องทุกคนต้องยอมรับเลยนะคะว่า คนเราอ่ะถ้าไม่มีความสุขนะ ต่อให้ยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดไหนเนี่ย ดวงตาเราใบหน้าเรามันจะฟ้องอยู่ว่าบุคคลนั้นอมทุกข์นะคะแต่ในกรณีของลุงพลนี่โอ้โหใบหน้านี่ผ่องใสหน้าขาวใสดวงตาสดใสมีรอยยิ้มสดใสแสดงถึงว่าภายในของลุงพลนั้น เป็นบุคคลที่มีความสุขนะคะไม่ได้อมทุกข์นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนกนี่ ไม่พ้นเกี่ยวกับ ทาง ไม่พ้นเกี่ยวกับ พุทธอีกละเกี่ยวกับ บาปบุญคุณโทษอีกละคุณนกเชื่อว่า ลุงพลป้าแตนนะแล้วก็ เหล่ายูทูบเบอร์ที่อยู่รายล้อมลุงพลนะคะ ทำบุญไว้มากมายนะคะสังเกตไหมคะ3 ปีที่ผ่านมาลุงพลเนี่ยวิ่งไปทำบุญวัดนู้นวัดนี้ทำบุญ9วัดไปทำนู่น นำของบริจาคไปให้ทางโรงเรียนไปให้ทางวัด ลุงพลตลอด3 ปีเต็มนี่ลุงพลไม่ได้หยุดเลยค่ะทำงานหนักต้องพัฒนาพื้นที่จำปาดงแล้วก็ยัง มีจิตศรัทธานะคะ เวลาหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านจำปาดง ขอโทษนะคะถ้าเอ่ยอ้างผิดหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับ พื้นที่ที่อยู่จำปาดงอ่ะลุงพลก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะ เข้าไปทำบุญนะคะ ออกพรรษาเข้าพรรษาลุงพลก็ทำตลอดนะคะนี่คือผลดีนะคะ อย่างที่คุณนกพูดไว้คลิปที่แล้วนะคะว่าการทำบุญนี่มันไม่เสียเปล่านะคะคุณทำเท่าไหร่ ผลบุญนั้นก็จะวิ่ง มาหา ตัวของเราใช่ไหมคะแล้วพลังบุญนี่แหละมันก็จะเป็น กรอบคุ้มกันเรานะคะถึงจะมีพลังร้ายๆพลังลบๆวิ่งเข้ามานะคะพลังบุญนี้ก็จะผลักออกไป ใช่ไหมคะที่ผ่านมาทุกท่านก็ ทราบใช่ไหมคะว่าลุงพลนี่เจอพลังลบๆจากสื่อนะสื่อมวลชนเนาะที่โจมตีลุงพลเนาะ มีนักข่าวบางท่านก็โอ้โห ขุดคุยเรื่องราวต่างๆ โจมตีลุงพลเนาะ แต่ลุงพลก็ยังหยัดอยู่ได้นะคะเพราะลุงพลเป็นคนดีและลุงพลมีพลังบุญ จากการสะสมบุญนะคะที่ไปทำบุญไว้ตามวัดต่างๆบริจาคสิ่งต่างๆให้กับทางโรงเรียนให้กับทางวัดให้กับหมู่บ้านนะคะ พลังบุญนี้แหละค่ะก็เลยเป็นเกราะคุ้มกัน ให้กับลุงพลและทำให้มันส่งผลให้ลุงพลเนี่ย มีความรู้สึกที่ ดีๆมีความรู้สึก มีความสุขใช่ไหมคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แสดงออกที่ใบหน้าของลุงพลและดวงตาของลุงพลคุณนกสังเกตว่าลุงพล มีดวงตาที่สดใส รอยยิ้มที่ดวงตาอย่างสดใสและใบหน้าจะ ผ่องใสนะคะเป็นลักษณะของคนมีบุญนะคะเป็นลักษณะของคนที่มีความสุขนะคะไม่ได้มีความทุกข์แต่อย่างใดคุณนกสังเกตนะคะคุณนกเป็นบุคคลที่ ค่อนข้างที่จะเชื่อ สิ่งเหล่านี้นะคะแล้วในวันนี้นะคะที่คุณนกเข้าไปติดตามคลิปของคุณ ณัฐีนะคะ ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะคะคุณนกก็ได้เห็นถึงความสุขนะสุขสบายใจของลุงพลนะแสดงออกมาทางสีหน้าและแววตา แล้วพอใส่สูทเนาะโอ้โหผู้ชายคนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าลุงพลนี่ใส่สูทหล่อมากๆสุดยอดเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่เป็นการยกยอในสายตาของคุณนกนะคะคุณนกนี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ สังเกตคนนะคะ และในกรณีนี้ก็ต้องขอชมเชยว่าลุงพลหล่อมากๆนะคะ หล่อจริงๆไม่ใช่แต่คุณนกนะลองทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ เข้าไปดูคลิปของคุณนาทีนะคะ ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะคะ ไปดูคลิปที่ ลุงพลใส่สูทนะคะ ใส่สูทว่าจะหล่อขนาดไหนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวคุณนกพาทุกท่านไปดูลุงพลตอนใส่สูทกันเลยค่ะ คุณนกจะพาทุกท่านไปดูเลยค่ะไปกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้มุมหนึ่งนะคะ มุมด้านข้างนะคะ ดูกันเลยนะคะว่าลุงพลของเรา หล่อขนาดไหนนะคะ ค่ะ คุณนก ก็ได้ ให้ทุกท่านได้เห็น คลิปนะคะ คลิปของช่องคุณณัฐีนะคะ ค่อยบอกเจ้าแล้วนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าลุงพลของเราใส่สูท อย่างเท่เลยนะคะ ลุงพลนี่พอใส่สูทแล้วนะคะ สุด ใส่สูทแล้วมันดูดีอ่ะดูดี มีสง่าราศีนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะลุงพลนี่หล่อนะคะ หล่อ เป็นพระเอกภาพยนตร์ได้เลยนะคะ ถ้าจบคดีน้องชมพู่เนาะ <laughs> ถ้ามี นัก ผู้กำกับนักสร้างหนังนะคะ นำตัว ลุงพลไปเป็น พระเอกหนังเนาะก็จะดีมากๆเลยนะคะคุณนกคิดว่า โหเหล่าบรรดา FC นี่ ติดตามเชียร์ลุงพลกันนะ แน่นอนเลยค่ะ เพราะลุงพลของเรานี่ ทุกท่าน ก็ต้องยอมรับเลยเนาะ ว่าลุงพลของเรานี่สุดยอดจริงๆ กระแสไม่ตกเลยนะคะเพราะว่า บรรดา FC นะคะแล้วก็ ช่อง YouTube นะคะ ยูทูบเบอร์นะคะก็ยังเชื่อใจนะคะยัง เชื่อใจในลุงพลป้าแตนนะคะว่าลุงพลป้าแตน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ น้องผลไม้นะคะกับการสูญเสียนะคะ อันนี้เราก็ตัดไปเราไม่พูดถึงเรามาพูดถึง เรื่อง ลุงพลใส่สูทนะคะ อย่างสุดเท่เลยนะคะใส่แล้ว มีสง่าราศีนะคะนี่ขนาดแค่สวมแค่สูทนะคะ ยังไม่ได้กางเกงก็ยังเป็นกางเกงยีนเหมือนเดิมใช่ไหมคะถ้าเปลี่ยนเป็น กางเกงที่มันเข้าสูทกันนะคะเข้าสูทกับเสื้อนะคะ มันก็จะโอ้โหเป็นอะไรที่ ดูดีมี perfect มากๆเลยนะคะ มันก็จะเสริม พลังเสริมบารมี ให้ลุงพล ดูเท่ดูมีสง่าราศีมากกว่านี้นะคะ ในคลิปนี้ คุณนก พูดถึงเรื่องสูทเนาะ <laughs> เรื่องลุงพลใส่สูทว่าลุงพลใส่สูทแล้ว โคตรเท่เลยคุณนกใช้คำนี้นะคะขอโทษนะคะที่ใช้คำนี้ สุดยอดจริงๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับลุงพลใส่สูท คุณนกก็ขอเกาะติดเนาะเกาะติดลุงพล <laughs> ขอเกาะติดกระแสลุงพลหน่อยค่ะแค่ใส่สูทหล่อๆนะคะก็ สามารถที่จะทำคลิปได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากมายนะคะ คุณนกทำมา ก็เรื่องเกี่ยวกับที่ลุงพลใส่สูทเนาะว่าผู้ชายคนนี้ ถึงแม้จะทำงานตรากตรำทำงานหนักขนาดไหนทำงาน ต้องอยู่ใน สถานที่โล่งแจ้งต้อง ผ่านทั้ง แดดร้อนผ่านทั้งลมผ่านทั้งฝน ไหนจะเจอ กับเหตุการณ์ โดนคดีนะคะมันเป็นปัญหาที่รุมเร้านะคะ โอ้โหผู้ชายคนนี้ สุดยอดสุดทนจริงๆผู้ชายที่ชื่อชัยพลนะคะ แต่ถึงจะมีมรสุมมา รุมเร้านะคะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพลังลบเข้ามานะคะ แต่ลุงพลก็มีพลังบวกนะคะปกป้องลุงพลผลักไสให้พลังลบนั้นออกไปนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ ก็ยังยืนหยัดต่อสู้นะคะแล้วภายในจิตใจของผู้ชายคนนี้ก็มีแต่ความสุขนะคะคุณนกสังเกตได้จากใบหน้าและดวงตาของลุงพล ก็ยังมีรอยยิ้มมีความสุขนะคะเพราะภายในของลุงพลมีแต่ความสุขมีแต่สิ่งที่ดีๆมีแต่ คิดแต่ในสิ่งที่ดีๆนะคะมีแต่พลังบวกนะคะเพราะภายในจิตใจของผู้ชายที่ชื่อชัยพลไม่มีพลังลบนะคะมีแต่พลังบวกนะคะ นี่คือ จุดสำคัญเลยนะคะที่ทำให้ พลังบวกๆนะคะมันแสดงออกตรงใบหน้านะคะออกทางสีหน้าแล้วก็ดวงตานะคะทำให้เราทราบว่าผู้ชายคนนี้ เป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดา คุณนกขอบอกเลยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะ แล้วทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าลุงพลใส่สูทหล่อขนาดไหน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนก ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ